สีสันโซเชียลนะครับผมพาไปพบกับคลิปนี้เปิดกันเบาๆด้วยยอดวิว 11 ล้านวิว
อุ้ยไม่เบานะ11 ล้านวิว เยอะมาก
<laughs> ดูซิว่าชมพู่เขาจะเอาอะไรมาสู้กับผม นะฮะเป็นคลิปของแมวสายตื๊ด
ฮะ
แมวที่รักเหลือเกินเสียงเพลง
ค่ะ
ชอบไปดูคอนเสิร์ตและชอบไปกับพ่อ
ค่ะ
ทำไมชอบไปกับพ่อเพราะว่าไม่ต้องเดินฮะ เกาะพ่อไป เกาะไหล่เหรอเกาะหลังเหรอ เกาะตรงนี้ไปเลยเชิญชมครับ
โอ้ยเกาหัวไปเลย โอ้ย
คุณพ่อของน้องแมวฮะเขาทำงานอยู่สวนสนุก
ค่ะ
พอดีว่างานเนี่ยเลิกเร็ว ก็เลยอยากดูคอนเสิร์ต
จ้า
ทีนี้น้องแมวติดพ่อ
ต้องมาด้วย
ขอไปด้วยแล้วชอบเกาะหัวพ่อ
โอ้ย
มีชื่อนะชื่อน้องถุงเงินฮะ
โอ้ยน่ารัก
วัย8 เดือน เกาะแบบแน่นเลยคนเอ็นดูเพราะว่าอะไรฮะไม่ตื่นคน
นี่แปลกใจปกติเสียงดังๆอ่ะ
แปลกไหม อุ้ยแมววิ่งเลยนะเสียงดังอ่ะ
ใช่สิ
นี่ชอบ
มองเฉย
ไม่กลัวคนเลยอ่ะโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับคนชื่นชมกันบอกว่าน่ารักมากอยากเล่นด้วยนะครับแล้วก็บอกว่าเอาจริงนะในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเข้าใจว่าแมวส้มเนี่ยแสบแล้ว
ใช่ค่ะ
แมววัวสุดกว่าเขาเป็นลายวัวไง
เอาแมววัวเขาเรียกกันแมววัว
เป็นขาวดำอะไรอย่างเงี้ยคนชอบใหญ่เลยแล้วก็คนถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยพ่อจะมาดู หรือว่าน้องอ่ะอยากจะเห็นนักร้อง ก็เลยปีนหัวจะได้เห็นชัดๆ
น้อง น้องอาจจะอยากมา
น่ารักน่ารักน่ารักเนี่ยเอามาฝากกัน
น่ารักจริงๆ
11 ล้านวิวชมพู่
คนดูเยอะมากของผู้เบาๆต่อไปแค่ 3.7 ล้านวิว
โถเสียงแผ่วๆอ่ะ
เฮ้ยแพ้นิดเดียวนะ
โอ้นิดเดียวเหรอ
แต่หลังจากนี้เดี๋ยวยอดวิวพุ่งแน่เลยเพราะว่าเป็นคลิปม่วนจอยของหนุ่มรายหนึ่งไปร้องคาราโอเกะไปคนเดียวยังไงเขาไปเหมือนไปกับเพื่อนหลายคน
ครับ เอ๊ยยังไงอ่ะ
เขาเป็นยังไงไปชมคลิปค่ะ นี่เพลงเหรอ
<laughs> ชมพู่
อะไรอะ
เพล
ตกใจหมดเลยอะ
งสิ
แหมเห็นลีลาดีๆเพลินๆจะฟังเสียงฮ่าฮ่าอะไรอะ
เพล
พระจ่าเบอร์จ้าจ้าพระจ่านั่นเพลงเหรอ โอ้ตายแล้ว
งที่ผมสงสัยก็คือทำไมข้างนอกเขาดูสนุกด้วยอ่ะเสียงมันดังมากเลยเหรอ
น่าจะดังนะน่าจะเป็นห้องคาราโอเกะตามจุดที่เขาจัดไว้ที่มันมีหลายๆห้องเล็กๆและเด็กนักศึกษาชอบไปร้องกันน่ะเขาน่าจะตั้งกล้องถ่ายคลิปตัวเองเอาไว้แล้วผู้หญิงที่อยู่ด้านหน้าน่าจะเห็นลีลาโอ้โห
นึกออก เป็นไปได้ไหม
เขาสนุกขนาด
ว่าน้องเนี่ยเขาไม่รู้ว่าไมโครโฟนมันเร่งเสียงได้
เขาเลยตะโกนเลยเหรอ
<laughs> ครับผม
อันนี้ก็ดังสุดแล้วนะ
อ๋อเหรอ
โอ้ม่วนขนาดแล้วมาคนเดียวอ่ะร้องเต้นเหมือนมาเป็น10อ่ะผู้หญิงหน้าห้อง้เนี่ยจอยตามเต้นตามเลยคุณผู้ชม
ฮะ โอ ครับ
โอ้โหคลิปนี้มีคนดู 3.7 ล้านวิวค่ะคนก็มาคอมเมนต์บอกว่าไม่เอาอะไรแล้วพี่คนนี้ชีวิตเนี้ยคีย์ไม่เอาเลย
เออ
ก็บอกคนร้องเกือบสิ้นลมคนชมเกือบสิ้นใจ
ครับ
แล้วมีบางคนบอกน่ารักหนูรู้แล้วค่ะทำไมพี่ถึงมาร้องคนเดียว
<laughs> เพื่อนแย่งไมค์ไม่ทันแหละ
เป็นฉันฉันก็ไม่มา ฉันหนวกหู บางคนบอกว่าเฮ้ยร้องจนจำต้นฉบับไม่ได้แล้วล่าสุดคืออะไรอ่ะเพลงอะไรอ่ะ
ไม่รู้เลย ฮะ
ดาราทางใต้ เป็นเพลงภาคใต้อ๋อ ภาคตรังอ๋อสนุก
แต่เอานะ ถ้าหากว่าเป็นความสุขของเราแล้วคนอื่นไม่เดือดร้อนทำไปเถอะ
เฮ้ยทำไปเถอะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะไอ้หนูตอนพี่สาวๆอ่ะพี่ก็ไปบ้าร้องคาราโอเกะตามห้างเหมือนกันคนมันชอบร้องอะพี่ก๊อฟแล้วเรามีเพื่อนที่ไม่ได้ชอบร้องทุกคนน่ะหรือว่าครอบครัวเราบางทีคนก็ไม่ได้อยากไปนั่งคาราโอเกะหนูชอบแอบไปแหกปาก
เห็นไหม ใช่ ใช่ ใช่ไหมล่ะ
วอร์ม
นี่แหละไปร้องเถอะชมพู่เขามีแฟนคนแรกก็ตอนไปร้องเพลงตามคาราโอเกะนี่แหละ
ใช่เพราะตอนนั้นไปทำงานเด็กนั่งดิ้งคาราโอเกะ หนูเจอพี่ไปเที่ยวด้วยนะตอนนั้นอะ
ไม่ห้ามอ่ะ
ห้ามอะไรพี่นั่งอยู่กับเพื่อนหนูอีกคนนึง
ค่ะพี่ยังเหมาดิ้งเลย
ฮ่า
อะไรเนี่ย
ไปเรื่อย อันน่ารักน่ารัก
อ่ะโอเคก็ไปเที่ยวกันเนาะคนเรามีความสุขในวัยมันเป็นวัยของเขา
ใช่ค่ะ ทำไปเถอะใช่
ไม่ผิดน้อง
ถูกต้องค่ะ
นะครับคุณผู้ชมฮะผมพาไปชมบรรยากาศนะครับในพิธีถวายเครื่องบริขารธุดงค์แก่โครงการธรรมยาตราแดนดินถิ่นพระพุทธองค์อินเดียเนปาลที่จัดขึ้นครับที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ครับราชวรมหาวิหารเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายนที่ผ่านมาชมภาพครับ พลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรนะครับอดีตรองประธานวุฒิสภาคนที่ 1เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีถวายเครื่องบริขารธุดงค์แก่โครงการธรรมยาตราแดนดินถิ่นพระพุทธองค์อินเดียเนปาล คณะกรรมการสาธยายพระไตรปิฎกนานาชาติซึ่งจัดขึ้นครับณอุโบสถวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ท่าพระจันทร์เขตพระนครกรุงเทพมหานครครับ โดยครั้งนี้นะครับมีพระพรหมวชิราธิบดี พระราชาคณะเจ้าคณะรองฝ่ายมหานิกายอธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหารที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร นายกสภามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยพร้อมด้วยพระสงฆ์และพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธีกันโดยพร้อมเพรียง ในเวลาต่อมานะครับคุณวังโมดิกซีประธานมูลนิธิแสงพุทธธรรมนานาชาติผู้อุปถัมภ์งานสาธยายพระไตรปิฎกนานาชาติและโครงการธรรมยาตราได้กล่าวถวายข้อมูลเกี่ยวกับธรรมยาตราแดนดินถิ่นพุทธองค์อินเดียเนปาล 2568 ครับ
และหลังจากนั้นนะคะมีการเข้าสู่พิธีถวายเครื่องบริขารธุดงค์ค่ะได้แก่ไตรจีวรกลดย่ามแด่คณะธรรมยาตราโดยพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรอดีตรองประธานวุฒิสภาคนที่1ได้กล่าวนำคำถวายเครื่องบริขารธุดงค์พร้อมถวายไทยธรรมแด่พระสงฆ์ด้วยค่ะสำหรับโครงการธรรมยาตราแดนดินถิ่นพระพุทธองค์อินเดียเนปาลนะคะของคณะสมาคมสาธยายพระไตรปิฎกบาลีนานาชาตินั้นจะมีขึ้นในเดือนมกราคมถึงมีนาคมปีพุทธศักราช 2568 ค่ะณประเทศอินเดียเนปาลโดยจัดขึ้นเพื่อสร้างสันติภาพเกิดพลังแห่งสังฆะ สามัคคีแก่สงฆ์และชาวพุทธอินเดียและรวบรวมสายทานศรัทธาเป็นประธานเจ้าภาพสาธยายพระไตรปิฎกบาลีนานาชาติครั้งที่ 20-21 ณ ภายใต้ร่มพระศรีมหาโพธิ์พุทธคยาระหว่างวันที่ 2 ถึง 12 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 และพุทธศักราช 2569 ค่ะซึ่งธรรมยาตราครั้งนี้นะคะมีคณะพระสงฆ์ชาวไทยเป็นต้นแบบตัวอย่างผู้นำมีทั้งการสาธิตการธุดงค์การแสดงธรรมการสาธยายพระไตรปิฎกบาลีร่วมกันเป็นการสร้างประวัติศาสตร์สำคัญร่วมฟื้นฟูพระพุทธศาสนาประเทศอินเดียเนปาลด้วยค่ะนี่คืองานดีๆที่นำมาฝากกันนะคะคุณผู้ชม
ครับผมรายการ ZAAB TODAY ก็ขออนุโมทนาบุญสาธุด้วย
ใช่แล้วค่ะเวลาหมดลงแล้วนะคะวันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรสวยๆจาก
นะครับ
Lookbook Signature ค่ะ
ครับลาไปก่อนฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ